สวัสดีครับในพบ GTA Online update ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นวันที่ 10 ไปจนถึงวันที่ 17 กุมภานะฮะสัปดาห์นี้รถที่แจกค่อนข้างแปลกกันไปหน่อย เป็นรถเก่าตัวหนึ่งนะฮะคือ Roosvelt Roosvelt ธรรมดานะฮะไม่ใช่ Valor นะฮะ ก็วิธีการได้ไปในสัปดาห์นี้ ก็เนี่ยฮะเหมือน อาทิตย์ที่แล้ว แต่เป็นประเภทการแข่งที่เป็น street นะฮะก็คือ 3 วันติดแค่นั้นเองได้อันดับหนึ่ง ครับไม่ยากไม่ง่ายเกินไป มาดูที่ ของรถ ที่ลดราคากันในนี้กันในสัปดาห์นี้กันดีกว่านะฮะ เริ่มจากร้าน Legendary อันนี้เป็นรถใหม่นะฮะ ก็ ให้ดูกันเฉยๆ <laughs> เป็นมันมีรถยนต์ที่ ไม่ค่อยเห็นจะได้ลดกันบ่อยนะก็มีนะฮะในสัปดาห์นี้อันนี้ เนื่องจากว่าอันนี้เป็น Roosvelt ธรรมดาเป็นตัวที่ได้รับ เป็น Prize นะฮะ แต่ว่าที่ลดราคาก็คือ Valor ซึ่งข้อแตกต่างของ 2 ตัวนี้ภายนอกไม่มีอะไรต่างกันเลย ยกเว้นแต่ ถ้าจะซื้อแล้วแนะนำซื้อเป็น Valor เลยนะฮะ เพราะราคาเท่านี้ สามารถแต่งอะไรได้เยอะกว่า แล้วก็ถ้าคิดว่า เอาไว้โชว์เฉย Valor ตัวเดียวก็พอ Roosvelt Prize ไม่ต้องไปเอาก็ได้นะฮะ อันนี้จากส่วนตัวเลยเพราะว่าผมมีทั้งสองคันอยู่แล้ว นี่ JB 700 นานๆที่จะเห็นรถกันทีนะ แต่ก็ไม่ได้ขาดช่วงกันไปเป็นตัวที่ติดอาวุธปืนหลอกนะฮะ ไม่สามารถใช้จริงได้ อันนั้นจะเป็น 700W นะฮะ อยู่ใน Warstock ที่จะ ยิงปืนกลได้ ตัวนี้ก็เท่ๆกันไปครับ ใครอยากได้รถเก่าในสัปดาห์นี้เหมาะมากครับ ต่อไป Southern San Andreas Southern San Andreas มี ตัวที่น่าสนใจกัน นี่ตัวแรก นี่นานทีนะฮะ Drift Yosemite เคยลดกันไปนะ แต่นานมากแล้วครับ เป็นรถที่สนุกครับ แต่งเท่แต่งเท่มีเครื่องเสียงมีอะไรเอาไว้ข้างหลังรถ ประโยชน์การใช้งานไม่มีครับ <laughs> นี่ตัวนี้ นะ เห็นกัน บ่อยเหมือนกันแต่ไม่ถี่นักนะฮะ Retenue M Air Mark II มันจะมีที่รถคันนี้มักจะมีจอดโชว์อยู่ใน car meet อย่างเหมือนกันลองไปดูตัวอย่างกันได้นะ น่าสนใจนะตัวนี้ วิธีการได้ลดราคารู้สึกว่าจะต้องเลือกรถคันนี้ใน Casino Heist นะฮะ โอเค ต่อไปตัวนี้ Peyote Gasser เป็น Peyote ที่ เติมไฮดรอลิก แล้วก็มันจะยกเครื่องอะไรประมาณนี้ครับคือต่างจาก Peyote ธรรมดาอยู่นิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นPeyote ธรรมดาก็ลดราคานะฮะอยู่ที่ในร้านเบนนี่เดี๋ยวไป กดให้ดูครับ อันอื่นในสัปดาห์นี้ไม่มีนะฮะ ก็ถือว่า แปลกใหม่นะ แปลกใหม่เหมือนกัน ต่อไปไปดูที่นี้เบนนี่ นี่ครับ Peyote ธรรมดาลดราคานะฮะ โอเค War Stock ในสัปดาห์นี้ นี่ ไหนๆ JB ที่ผมบอกมาแล้ว 700W นะฮะ ซื้อตัวนี้ไปเลยเถอะ ซื้อมันติดปืนกลในได้ ลักษณะภายนอกเหมือนกันเป๊ะครับ แต่ปืนกลนี้เป็นปืนกลของจริงครับไอ้นั่นตะกี้มันของหลอกๆ เอาใส่เท่เฉย โอเค เครื่องบินในสัปดาห์นี้ไม่มีนะฮะ เรือในสัปดาห์นี้ก็ไม่มี แต่ว่า มันมีบางอย่างที่ ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ ก็คือนี้ คาสิโนเพนท์เฮาส์ลดราคากันนะฮะ อันนี้คือผมมีไปแล้วอ่ะ นี่ดูตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ก็คือ renovate ฮะ ลดราคากันไป ก็น่าสนใจครับใครอยากเปลี่ยนใครอยากแต่ง ถ้าใครได้ใช้ในงานนะฮะ แล้วก็มีอันนึง อ๋อลืมไป ข้ามมาดูนี่ ของเรือดำน้ำมันไม่ได้ลดเลยหรอกครับ แต่ว่า จะบอกว่าไฮสของมันเขาว่ากันว่า Pink Diamond มีโอกาสจะเกิดมากขึ้นกว่าปกตินะฮะ ใครที่ยังไม่เบื่อไปซะก่อนสำหรับการไปทำ คาสิโนไฮส์ฮะ ก็สัปดาห์นี้ก็ไปทำกันได้นะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับสัปดาห์นี้ ไม่มีอะไรพิเศษมากไปกว่านั้น ก็ถือว่ากลางๆครับ ถือว่ามีของแปลกใหม่ให้ได้เล่น โอเคครับ ไว้มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เวลาค่ำๆเช่นเดิมนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เช่นเดิมนะครับ สวัสดีครับ